สวัสดีค่ะ วันนี้โรซาก็จะพามาชม ดอกเบโกเนีย ดอกเบโกเนีย หรือว่าบ้านเราเรียกว่ากุหลาบหินหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ ชนิดที่ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นดอก ที่ มีขนาดใหญ่กว่ากุหลาบหินดอกเล็กๆ อันนี้ก็จะมีหลากสีจ้ะ มีทั้งสีแดง สีชมพู สีขาว และก็แซมแซมสีส้มอะไรประมาณพวกนี้เนาะ เราก็จะพาทุกคนชมไปทีละนิดละนิดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสีชมพู อมส้ม อมแดง หรือจะเรียกว่าสีโอโรส ก็ไม่ผิดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ นี่ก็จะขาว แต่ว่าสวยนะคะทุกคน ดอกเขาจะมีความ ที่เป็นดอกที่โตๆเลยจ้ะ โตเหมือนคล้ายๆดอกกุหลาบเลยนะ ถ้าดูเผินๆเขาก็จะมีกลีบมีลักษณะคล้าย ดอกกุหลาบค่ะ ก็จะเป็นซ้อนๆกันเนาะ แต่จะเห็นสีชัดๆก็จะเป็นสีเหลืองสีโอโรสอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะถ่ายภาพเร็วไปนิดนึง ทุกคนก็เลยจะดูแบบไม่ค่อยชัดเจนเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเกสรสีเหลืองสวยงาม บางชนิดก็จะไม่มีเกสรนะคะ บางชนิดก็จะมีเกสร นี่ก็จะเป็นแดงอมส้ม โอ้ สวยมากเลยค่ะ ใครที่ชอบดอกไม้เหมือนเราก็จะ ชอบดอกไม้ที่เราเอามาให้ชม <laughs> เป็นการยอตัวเองนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้ทุกคนเครียดนะคะ เนี่ยสีนี้เราจะชอบมากเลย แดงอมขาวๆ เกสรข้างในจะคล้ายดอกกุหลาบมากเลยค่ะเนี่ย ออกมาเป็นซ้อนๆแบบนี้เนาะ สวยงามเนาะทุกคนเนาะ เราก็ยังเหลือคลิปสำหรับดอกกุหลาบอีกสองคลิปที่จะลงให้ทุกคนได้ชมนะคะ พอไปร้านดอกไม้แต่ละทีเราก็เก็บภาพมาให้คุ้มเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบดอกไม้มาก ที่บ้านก็จะปลูกเยอะ ตอนนี้มันก็เป็นฤดูหนาวมันก็ยังไม่ออกมาให้ได้เห็นเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยววันหลัง อ่าเราจะไปเก็บภาพดอกกุหลาบที่ที่บ้านของเรามันจะเป็นพันเลื้อยนะคะทุกคน พันเลื้อยสีเหลืองดอกเล็กๆ ตอนนี้เขากำลัง ทิ้งยอดออกมาให้สวยงามมากเลย เดี๋ยววันหลังมีแดดเราจะออกไปเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้อง อำลา พาจากกันแล้วจ้า ก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ